โอ้ นี่ชัดอยู่
ใบยี่หร่า
ป่นไหม
แม่น
เออ
มาซัวใส่นี่ครับ ไปใส่ถุงเท้า ไปย่างไปได้เลย ตอนแรกเขียนดีๆ เห็นสิบุญย่างมาตกใจไปเลย มันทอดหมดก็เป็นใช่ไหม
นี่น้ำตาล
แม่น
ครับ
แม่น แม่น
เอาดิ
เออ เออ
อันนี้ไง
เอาอีกดิ
ผงชู
ผงชู แล้วแต่ แม่
น้ำมันลดราคานะครับทุกคน
ลดที่ไหน
ลด 50 สตางค์
ต้องถามว่าลดที่ไหน
จัดจัด
พี่พุทธเอาไหมลูก
หอม ปกๆ นะ นี่ เอ้ย
เนี่ย มื้ออื่นเฮาไปกินได้อีก
แม่น ฮอดมื้ออื่นบ่
ฮอด มื้ออื่นเฮาไปกิน
เสร็จสิ้น